สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคย <laughs> มาผู้ชมเรามาเจออีกแล้วนะครับผมมาเจอกันทุกทีต้องทำกำไรกันทุกทีทุกครั้งไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะโอเคขอแนะนำนึงสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามมันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะนะโอเคมาผู้ชมเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะครับผมวันนี้นะผู้ชมผมมาพร้อมทุน 93,000 ตรงนี้เลย 93,000 ตรงนี้และเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ผมดูจากกราฟสถิติแล้วเนี่ยบาคาร่าน่าเล่นมากเลยครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปที่บาคาร่ากันเลยนะโอเคพอมาเจอกราฟอย่างนี้นะผู้ชมติดลบหนักๆแบบนี้นะให้สวนบอทไปเลยแล้วก็รูปแบบการเดินเงินผมจะเดินกันที่ลาบูแชร์เน้นจบเร็วจบไวกำไรงามต้องไว้ใจลาบูแชร์เท่านั้นส่วนกำหนดกำไรเป้าหมายวันนี้ผมจะเอาสัก 20,000 ละกัน ประมาณนี้นะผู้ชมแล้วก็ขาดทุนไม่เกิน 93,000 ผมจะเต็มๆไปเลยนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นไปที่ 1,500 นะพอตั้งค่าต่างๆเสร็จแล้วก็สร้างบอทไปเลยผู้ชม พอสร้างบอทเสร็จแล้วก็เริ่มบอทเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานะโอเคดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะจบตาเมื่อกี้ไปนะครับผมดู เหมือนว่าเราจะเริ่มเลยหรือเปล่า <laughs> เริ่มเลยไหม มาเริ่มเลยพอดีนะผู้ชมนะพอดีพอดีนะ <laughs> โอเคในตาที่5นะผู้ชมในตาที่5ตัวที่6นะรอบนี้บอทบอกว่า banker มาแน่นอนแต่เราไม่เชื่อบอทนะครับเราสวนบอทไปที่ player นะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและผลออกมาเป็น player ชนะไปนะผู้ชมโอ้โห มาแล้วผู้ชมมาแล้วไม้แรกของเรานะครับผมมาแล้วนะที่กำไร 4,500 นะชิปที่ลง 4,500 กำไร 4,500 ตรงนี้เลยนะผู้ชม ไม้แรกมาแบบจัดๆหนักๆกันอย่างนี้เลยนะผู้ชมนะหมัดฮุกหมัดฮุกกันมาเลยนะ <laughs> นะโอเคโอเคอันนี้เพิ่งจะไม้แรกนะผู้ชมยังไม่ถึงกำไรเป้าหมายกันเลยทีเดียวนะโอเคเดี๋ยวผมจะ fast forward ไปแล้วเราเข้ามาเจอกันทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะผู้ชมนะเดี๋ยวผม fast เลยนะ3 2 1ไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่บอร์ดบอกว่าดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราปิดไปเลยนะผู้ชม <laughs> ปิดไปแล้วนะครับ refresh หน้าสักรอบหนึ่งนี่ผู้ชมดูที่กระเป๋าตังค์ของผมนะครับ 113,383 ตรงนี้เลย 113,383 ตรงนี้เลย เอาเด้เอาเด้นะกำไรเรามาแล้วนะผู้ชมถึงกำไรเป้าหมายกันแล้วนะครับผม แต่แค่นี้ยังไม่จุใจนะเดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการเล่นสักหน่อยนึงนะเล่นไปกี่รอบกี่ไม้กันนะโอเคมานี่ผู้ชมเล่นไปทั้งหมดนะครับ13ไม้นะ13รอบตรงนี้นะครับผมชิปที่ลงรอบล่าสุด 6,000 กำไรรอบล่าสุด 6,000 ตรงนี้เลยนะผู้ชมโอ้โหให้มันได้อย่างนี้นะครับผมรอบสั้นๆไม้จะจัดอย่างนี้แหละชอบนะ นะโอเคเดี๋ยวไปดูที่กราฟรายได้สักหน่อยดีกว่านะผู้ชมนะเริ่มจากตรงนี้มานะครับผมแล้วก็ได้กำไรรัวๆมาแล้วก็มาเสียรัวๆตรงนี้เช่นกันนะครับผมก็ได้กำไรมารัวเหมือนกันจนมาจบที่ตรงปลายนี้นะกำไรรอบสุด 6,000 นะครับผมกำไรสะสม 23,325 นะผู้ชม 23,325 BOTCHANA เข้าใจดีแจกให้เราอีกแล้ว325นะผู้ชม <laughs> นะ เอาอีกเอาดิแบบนี้ชอบนะครับผมแจกกันเยอะๆอย่างนี้นะชอบนะโอเคก็ จบกันไปแล้วนะผู้ชมนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะใครที่สนใจอยากจะลองสูตรนี้ก็เอาไปลองไปเล่นกันได้เลยนะครับผมไม่ห่วงวิชาอยู่แล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกราฟกันให้ดีๆนะครับผมก่อนที่จะเล่นนะดูกราฟแล้วแทงให้เป็นแทงให้ถูกนะผู้ชมนะผมบอกทุกครั้งนะครับผมกราฟขึ้นให้แทงตามบอร์ดไปนะครับกราฟลงให้แทงสวนไปนะครับผมก็มีวิธีคลิปสอนอยู่แล้วนะครับผมไปหาดูได้ในช่องนี้แหละผู้ชม <laughs> ไปดูนะครับผมไปดูผมมีคลิปสอนอยู่นะก็อาจจะไม่ละเอียดยิบนะครับผมแต่ก็เป็นเบื้องต้นพื้นฐานให้ดูกันได้เลยนะผู้ชมนะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีเพียงเท่านี้นะใครที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่นBOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามกันได้เลยที่แอดBOTCHANAมีแอดด้านหน้าด้วยแอดBOTCHANAนะครับมาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินอายนะจันนะโอเคสำหรับคลิปนี้คงเพียงเท่านี้นะผู้ชมไว้คลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ